สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเพื่อนสนิทเตือนทนายตั้มหลังเปิดวอร์กับชูวิทย์ลั่นหยุดเหอะเพื่อนยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับศึกระหว่างนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์กับทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดที่ต่างฝ่ายต่างงัดข้อมูลออกมาแฉชนิดที่ไม่มีใครยอมใครพร้อมตอบโต้ประเด็นต่างๆผ่านโลกออนไลน์ไปมาอย่างดุเดือดจนกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างในขณะนี้ล่าสุดปุ๊กสรปุกเพื่อนสนิทของทนายตั้มออกมาวอนให้หยุดลั่นหยุดเหอะเพื่อนเหมือนเห็นเพื่อนกำลังเดินไปตายงานนี้ปุ๊กสรปุกเพื่อนสนิทของทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดก็เป็นอีกหนึ่งคนดังในโซเชียลได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวถึงทนายตั้มว่ายอมรับโดยตรงเลยตั้งแต่ตั้มเริ่มวอกับลุงชูวิทย์นี่อยู่ในสภาพกลืนไม่เข้าคายไม่ออกทุกวันคือขอร้องเพื่อนให้มันหยุดในมุมของเพื่อนสนิทเห็นเพื่อนกำลังเดินไปตายทำไมจะไม่ห้ามแต่เพื่อนไม่ฟังเพื่อนดื้อก็ได้แต่ส่ายหัวและดูสังคมรุมประณามและต่อต้านจนถึงวันนี้ก็ไม่เข้าใจทำเพื่ออะไรตัวเองถึงจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงแต่ได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะปกติแสดงความเห็นกับเรื่องในสังคมตลอดแล้วประเด็นร้อนประเด็นฮอตขนาดนี้อีนางสรปุกเงียบเป็นเป่าสากเอี่ยวใช่ไหมนิ่งเพราะปกป้องเพื่อนใช่ปะโคตรไม่แฟร์ทัวร์ลงเรื่อยๆลามไปยันปาปุดก็ได้แต่นั่งเงียบๆอึดอัดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่มึงไม่หยุดเลยเพื่อนมึงเป็นอะไรวันนี้ก็เลยขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนึงที่รู้สึกไม่เห็นด้วยมากๆนั่นก็คือเรื่องของที่ดินที่เป็นประเด็นร้อนสวนสาธารณะชูวิทย์สิ่งที่ลุงชูทำผิดไหมผิดสิก็ยกพวกไปรื้อบาเบียเหมือนพวกมาเฟียยกพวกตีกันยามวิกาลขนาดนั้นพังร้านเขาเละไม่เหลือซากเอาอะไรมาถูกแต่ลุงชูก็รับโทษติดคุกชดใช้กรรมไปเรียบร้อยหลายปีติดต่อกันรวมถึงจ่ายค่าเสียหายให้กับเหยื่อจนพอใจโดยในเงื่อนไขของการลดโทษคือการใช้พื้นที่ตรงนั้นทำเป็นสวนสาธารณะในนามของเอกชนให้คนกรุงเทพได้ใช้ประโยชน์ถึงสิบกว่าปีสุดท้ายเลยได้ลดโทษตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วเป็นไรกันจะต้องไปยึดที่เขาให้ได้ที่ก็ซื้อมาด้วยเงินของเขาเขาจะเอาไปทำอะไรมันก็สิทธิ์ของเขาเต็มที่กรรมสิทธิ์มันเป็นเรื่องใหญ่มากนะจะไปยึดมาเพราะเอาความสะใจมันก็ไม่ใช่แถมในคำพิพากษาที่ออกในข่าวรวมถึงคำแถลงที่พูดกับสื่อก็ไม่มีคำไหนบอกจะยกให้กรุงเทพมหานครสักคำแค่บอกจะทำสวนสาธารณะด้วยเงินตัวเองซึ่งในสิบกว่าปีถ้าคิดเป็นเงินก็หลักร้อยล้านมันสมเหตุสมผลแล้วคนจนโดนยึดที่ทำกินมันเป็นเรื่องไม่น่าให้อภัยแต่พอเป็นคนมีฐานะทำไมถึงทำกันลงนี่เป็นเรื่องที่รู้สึกขัดตาขัดใจที่สุดรู้แหละมึงต้องโกรธและไม่รู้ว่าเรายังจะเป็นเพื่อนกันต่อไหมกูยังรักและหวังดีกับมึงเหมือนเดิมนะตั้มแต่เรื่องที่ผ่านมาในสิบกว่าวันนี้กูไม่เห็นด้วยสักเรื่องเลยหยุดเถอะเพื่อนไม่เหนื่อยบ้างเหรอแค่ต้องแก้ต่างประเด็นต่างๆที่สังคมทวงถามกูเห็นก็เหนื่อยแทนแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์ออนไลน์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ